ตอนนี้ยังมีใครใช้บล็อกขันน็อตแบบนี้อีกเหรอนอกจากจะหายง่ายแล้ว ยังมีโอกาสดีดโดนมืออีกคนฉลาดเขาใช้บล็อกแม่เหล็กแรงสูงกันทั้งนั้น มันมีแม่เหล็กแรงสูงในตัวสามารถดูดน็อตไว้ได้แน่น ไม่หลุดแม้จะหมุนด้วยความเร็วสูง จะขันน็อตหางนก หรือยิงน็อตฝ้า ก็ไม่ต้องใช้มือจับ ข้างเดียวก็เอาอยู่ที่สำคัญความเร็วสุดยอดมากวันเดียวทำงานได้เท่ากับ สาม วันใช้นาน ก็ไม่เสื่อมแม่เหล็ก ไม่เป็นสนิมมีติดบ้านไว้ใช้ได้ทั้งถอดและซ่อมแซม
ไอพี่หลุดกว่าทำไมนัดของพี่ขันเร็วขนาดนี้ขันเข้าไปแล้วไม่หลุดเลยทำไมนัดของผมยังไม่ได้ขันก็ตรงแล้วดูสิไม่หลุดออกมาเลย
การขันน็อตแบบนี้คุณต้องใช้บล็อกแม่เหล็กแรงสูงแบบผม ที่มีหัวคันตอนแรงกระแทก ข้างในบล็อกมีแม่เหล็กแรงสูงดูดสนอตไว้ ไม่ต้องใช้มือจับน็อตก็ไม่หลุดแม้จะหมุนด้วยความเร็วสูง ก็ยังดูดสนอตได้แน่น ผลิตจากเหล็ก ซี วี และกระบวนการผลิตที่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นงานติดตั้งไม้หรืองานซ่อมเครื่องตกกลน็อตแข็งแค่ไหนก็ใช้งานสะดวก ถ้าคุณยังไม่เคยใช้บล็อกแม่เหล็กนี้ คุณจะไม่มีวันรู้เลยว่ามันดีแค่ไหน มันทำจากวัสดุที่ไม่มีวันเสื่อมแม่เหล็ก และมีแรงแม่เหล็กที่แข็งแกร่งมาก นอที่ดูไว้ไม่มีทางหลุดออกมาได้ง่าย เออเมื่อก่อนใช้บล็อกธรรมดาที่ไม่มีแม่เหล็ก ทำให้ใช้งานลำบากมาก แต่พอมีบล็อกนี้ เราสามารถคันนอกบนอิฐแดงได้อย่างง่ายดาย บนแผ่นเหล็กสีหรือเหล็กกล้าใช้งานได้อย่างคล่องตัว ไม่มีวันเสื่อมแม่เหล็ก แรงแม่เหล็กยังคงแข็งแกร่ง เป็นบล็อกแม่เหล็กที่ใช้งานได้ดีมาก